สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู 7 ประเทศน่าอยู่ที่สุดในปี 2021 นะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนต้องมีเป้าหมายหรือความฝันที่อยากไปอยู่ต่างประเทศสักครั้งหนึ่ง ประเทศที่ดีและที่น่าอยู่ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี ครบครันไปด้วยสิ่งต่างๆ เพิ่มความสุขในชีวิตและการใช้ชีวิตที่แสนสบาย สะดวก โดยในปี 2020 ทางด้าน US News สำนักข่าวชื่อดังรายงานผลสำรวจประเทศที่ดีที่สุดในโลก หรือ Best Country Ranking 2020 นะครับ โดยผลสำรวจดังกล่าว ได้รับการประเมินจากผู้คนจำนวน 20,000 คนจาก 36 ประเทศทั่วโลก ซึ่งเป็นกลุ่มนักธุรกิจ กลุ่มคนที่มีความรู้ และประชาชนทั่วไป สวิตเซอร์แลนด์คว้าอันดับ 1 ประเทศที่ดีที่สุดในโลกติดต่อกัน 2 ปีซ้อนนะครับ มีประชากรอยู่ทั้งหมด 8.5 ล้านคน และมี GDP ต่อหัวประมาณ 65,010 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับ 2. ประเทศแคนาดา แคนาดาได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดในโลกนะครับ มีประชากร 37.1 ล้านคนโดยประมาณนะครับ และมี GDP ต่อหัวประชากรอยู่ที่ 49,690 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะมาก อันดับที่ 3 อยู่ที่ทวีปเอเชียนั่นเอง นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นประเทศเดียวในเอเชียที่ติดท็อป 10 และมีประชากร 126.5 ล้านคนนะครับ โดยมี GDP ต่อหัวประชากรอยู่ที่ 44,246 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ 4. ต่อกันที่ประเทศเยอรมันมีประชากรทั้งหมด 82.9 ล้านคนโดยประมาณนะครับ โดยมี GDP ต่อหัวคือ 52,386 ดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ มาต่อกันที่ 5 ประเทศออสเตรเลีย มีประชากรทั้งหมด 25 ล้านคน และมี GDP ต่อหัวคือ 52,379 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ มาต่ออันดับที่ 6 นั่นคือประเทศอังกฤษ มีประชากรทั้งหมด 66.5 ล้านคน โอ้โห พอๆกับประเทศไทยเลยนะครับ แต่มี GDP ต่อหัวคือ 45,741 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ปิดท้ายด้วยประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ มีประชากรทั้งสิ้น 327 ล้านคนโดยประมาณนะครับ และมี GDP ต่อหัวคือ 52,869 ดอลลาร์นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะจริงๆนะครับ และนี่ก็เป็น 7 อันดับประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว และน่าอยู่มากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครอยากไปที่ไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ